Take a boy.
ดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแหม่มโปรโมชั่นที่ช่องตี๋ฟอร์ดอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้หนูแหม่มกลับมากับเจ้าตัว XLT อีกแล้วค่ะ เป็นกระบะยอดฮิตที่ทุกคนต้องการนะคะ ก็ราคาขายนะคะของ XLT คันนี้นะคะ ราคาขายก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะสำหรับเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาขายก็จะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ และคันนี้ค่ะเป็นการแต่ง wide body แบบหน้า Raptor นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าคันนี้ค่ะเราตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูแหม่มด้วยนะคะ ก็ซื้อรถกับหนูแหม่มค่ะ มั่นใจได้เลยว่าถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดูแลลูกค้าดุจญาติมิตรนะคะ ก็บริการต่างๆให้ลูกค้าครบถ้วนแน่นอนค่ะ ไปชมกันเลยและสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นการแต่ง wide body นะคะ หน้า Raptor คันนี้นั่นเองค่ะ ก็เห็นเห็นชัดเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะ กันชนหน้าแล้วก็ออกแบบดีไซน์ให้คล้ายกับตัว Raptor เลยนะคะ ก็กันชนหน้าค่ะ เป็นทรง Raptor นะคะดำด้าน แล้วก็ตัวกระจังหน้าค่ะ ก็อักษรฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ เหมือนของตัว Raptor เลย แล้วก็เพิ่มเติมด้วยไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ สามจุดให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ อะคริลิกติดฝากระโปรงนะคะ คำว่า Ranger ค่ะ เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ดูรวมๆแล้วก็ดูเหมือน Raptor มากเลยทีเดียวนะคะ และมากันที่ไฟนะคะ ตัวไฟค่ะ เราก็ติดตั้งเป็นไฟหน้า Mustang ให้ลูกค้านะคะ เอกลักษณ์ของไฟหน้า Mustang อย่างเช่นเคยค่ะ ก็จะมีครีบสลามสามครีบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัววงแหวนค่ะ มีวงแหวนสี่เหลี่ยมรอบดวงโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี daylight ให้ลูกค้านะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟหน้ารถของเราจ้า ยังไงคะ สวยมากเลยทีเดียวแชงและมากันที่ด้านข้างรถของเรานะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ก็เป็นการ wide body นะคะ เพิ่มเส้นสายให้กับตัวรถของเราค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ แก้มด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นการ wide body นะคะ ตั้งแต่ชุดซุ้มไฟตรงนี้นะคะ มีเส้นสายออกมาจากตัวรถอีกประมาณ สาม นิ้วนะคะ คือฝั่งละ สาม นิ้วค่ะ ทำให้รถของเรานะคะ ดูมีมิติที่ใหญ่ขึ้นมากเลย พร้อมกับตัวคิ้วล้อแบบนี้นะคะ เพื่อให้รับกับล้อแม็กของเรานะคะ ในตัวล้อแม็กของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟลึก สี่สิบสี่ เลย ตัวยางของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางโตโยค่ะ เป็นยางขนาดนะคะ ไซส์ สามศูนย์ห้า ค่ะ ทับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ กันเลยทีเดียวก็แม็กยางสำหรับตัวนี้นะคะ ก็สามารถวิ่งทางเรียบได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้เราก็จะเป็นบันไดข้างเดิมนะคะ ที่ติดมาจากโรงงานนะคะ ตัวบันไดข้างเดิมตัวนี้นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะ เหยียบได้แบบว่าเต็มเท้าค่ะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะ เราก็ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดให้ลูกค้าแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะคะ ลูกค้าอยากได้ความสว่างมืดขนาดไหนเราก็แจ้งเราได้เลยค่ะ หนูแหม่มก็จัดให้นะคะ อ่า มากันที่ตรงด้านท้ายนะคะ ตรงด้านท้ายก็นี่ค่ะ เส้นสายของการ wide body นะคะ ก็จะตีโป่งออกมานะคะ เหมือนกับรับกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วล้อนะคะ รับกับล้อของเรานะคะ ก็ ไม่ล้นมากไม่น่าเกลียด เธอได้ว่าสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ และมากันที่ด้านท้ายรถของเรานะคะ ด้านท้ายกระบะของเรานะคะ เราก็ตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะคะ ด้วยการครอบกระบะท้ายให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีอักษรฟอนต์ เอฟ โฟร์ อาร์ ดี ตรงนี้ได้เลยว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ ดู โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะสำหรับ ท้ายรถของเราดูโดดเด่นมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวกันชนเหล็กของเราค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ เปรียบเสมือนเกราะป้องกันรถของเรานะคะ สวยงามแล้วก็เป็นเกราะให้เราอย่างดีเลยนะคะ ตัวไฟท้ายค่ะ เราก็อัปเดตให้ลูกค้านะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้เช่นกันค่ะ ก็รับกับไฟหน้า Mustang ด้านหน้า เลยนะคะ สำหรับคันนี้ก็ถือได้ว่าโอเคเลย
ขนาดนี้ครับอีขนาดนี้หวังว่าเธอคงยังไม่แฟนและกันนะ
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะคะ แต่ง wide body หน้า Raptor แบบนี้ให้ลูกค้าเลยค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหาหนูแหม่มได้ที่เบอร์ด้านบนเนาะปรึกษารายละเอียดการคุยแคมเปญโปรโมชั่นกัน ลูกค้าอยากแต่งแบบไหนประมาณไหนค่ะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะ แล้วก็ คลิปหน้าหนูแหม่มจะนำคันไหนมารีวิวให้ดูอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ซื้อรถกับหนูแหม่มมั่นใจได้เลยค่ะว่าถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนูแหม่มดูแลดุจญาติมิตรเลยนะคะ ก็ฝาก ผลงานชิ้นนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มองมาขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทัก เอวบางขนาดนี้ตาคมขนาดนี้อยากจะรู้ว่าเธอมีแฟนหรือยังนะน่ารักอ่ะอยากจะรู้จัก ทรงโตขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทัช perfect ขนาดนี้ครับอีกขนาดนี้หวังว่าเธอคงยังไม่เป็นแฟนและกันนะถ้าเธอนั้นยังไม่มีใครเรามาคบกับพี่จะมีแต่คนคอยห่วงใยเอ้ยจะดูแลเอาใจใส่และหวังว่าสักวันหนึ่งเธอคงจะเห็นใจเอ้ยผิดหวังมากี่ครั้งที่เธอเคยเจอมาแต่คราวนี้พี่รับประกันและรักของพี่นั้นมีหัวใจเป็นเดิมพันและหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้มารักกัน <laughs>